เฮ้ Summoner ก็ ยินดีต้อนรับ Summoner ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ การเก็บรูนอีกแล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 5 นะครับ ผมจะคุยใน เรื่องของหัวข้อที่ 4 นั่นก็คือจุดเด่นของเกรดรูนนะครับ โอเค จุดเด่นของเกรดรูนนี้มีความสำคัญยังไง แล้วก็ จุดเด่นจุดด้อยของรูนแต่ละเกรดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค ผมก็จะมาอธิบายว่า รูนในเกม Summoner War นะครับ มีทั้งหมด 5 เกรดนะครับ นั่นก็คือ 1 เกรดธรรมดาจะเป็นสีขาว แล้วก็มีเกรดเวทมนต์จะเป็นสีเขียว แล้วก็เกรดหายาก จะเป็นสีฟ้า แล้วก็เกรดฮีโร่จะเป็นสีม่วง แล้วก็ เกรดตำนานนะครับ จะเป็นสีแดงหรือสีส้มนั่นเอง โอเค ผมจะมาพูดว่า ผมจะมาพูด จุดเด่นและจุดด้อยของรูนแต่ละเกรดก่อนนะครับ จุดเด่นนะครับ จุดเด่นของ รูน ธรรมดาเนี่ยนะครับ ผมพูดได้เลยว่า ไม่มีนะครับ รูนที่ ไม่มีจุดเด่นเลยนะครับ นั่นก็คือ รูนธรรมดานะครับ เพราะหนึ่งเป็นรูนที่เราไม่สามารถเลือกค่า status อะไรได้เลยนะครับ ในการตี เพื่อหา4 status ย่อยนะครับ มันจะเป็นการสุ่มทั้งหมดนะครับ ก็คือตีลงบวก3ก็สุ่ม1 status ตีลงบวก6ก็สุ่มอีก1 status ตีลงบวก9ก็สุ่มอีก1 status แล้วก็ ตีลงบวก12ก็สุ่มอีก1 status เป็น4 status นะครับ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ ถ้าเราจะ เก็บรูนเกรดธรรมดาไว้ใช้นะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เรา คาดการณ์หรือหวังผลแทบจะไม่ได้เลยนะครับ โอเค ต่อไป รูนเวทมนต์นะครับ จุดเด่นของรูนเวทมนต์ก็คือ สามารถ ทำรูนได้ง่ายที่สุดในรูนทั้ง5เกรดนี้นะครับ เหตุผลที่ รูนเวทมนต์นั้น ทำรูนได้ง่ายที่สุดในทั้ง5เกรดนี้ก็เพราะว่า รูนเวทมนต์นะครับ มีลักษณะเด่นก็คือ เป็นรูนที่มี status ย่อย status เดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเพื่อนๆตีไปที่บวก3เนี่ย มันก็จะเพิ่มค่าย่อยค่านั้น อย่างแน่นอนนะครับ ผมใช้คำว่าอย่างแน่นอนเลยนะครับ คือ พูดถึงเรื่องรูนเกตเวทมนต์แล้วนะครับ เกมนี้ ยังมีข้อ ด้อยอยู่นะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ฟาร์มใหม่นะครับ ผมว่าไอ้รูนเกตเวทมนต์เนี่ย ควรจะมี6ดาวสัก ชั้น6ชั้น7อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าค่า speed แค่1ค่าก็สามารถเล่นได้แล้ว ถ้าสมมติเราฟาร์ม golem necro หรือไม่ก็มังกรเนี่ย เพื่อหา รูนเวทมนต์ที่มี speed 6 แล้วก็ตีให้ได้ บวก3 1ทบเต็มก็จะกลายเป็น12ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเล่นได้แล้วนะ เล่นได้ง่ายด้วย อย่างเช่นตัวเร่งเกจใช่ไหม มันต้องการแค่ speed ผมสมมุตินะครับว่า เพื่อนๆตี speed 12 5 ช่องใช่ไหม 12 5 ก็60 60 แล้วก็ บวกช่องที่2ที่เป็น speed อีก42นะครับ ก็จะกลายเป็น102เลยนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ฟาร์ม golem necro แล้วก็มังกรเนี่ย แล้วมี speed 102เนี่ย ถือว่าแม่งโคตรเร็วเลยนะ แล้วมันจะมีผลกับการฟาร์ม rune หรือเล่น arena หรือเล่นเนื้อหาอื่นๆนะเยอะมากเลย อันเนี้ย เป็น rune ที่ควรทำในช่วงต้นเกมที่สุดเลยครับ rune เกตเวทมนต์นะครับ โอเค ต่อไป ผมจะมาพูดในเรื่องของ rune เกตหายากนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดในเรื่องของ rune เกตหายากนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า rune เกตธรรมดาและเกตเวทมนต์น่ะ เพื่อนๆสามารถจะ ตัดทิ้งไปได้เลย หรือไม่ใช้เลยก็ได้นะครับ ในณปัจจุบันนะณปัจจุบันเพราะว่า ตอนนี้ มันมีกิจกรรมที่ เอ้ยไม่ใช่กิจกรรมสิ มันมี quest รายวันที่ปรับปรุงมาใหม่อ่ะซึ่งเป็น quest ที่ดีมากเลยนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราเคลียร์พวก necro มังกรหรือไม่ก็ golem ตาม quest รายวันที่เขาให้มา มันจะแจก rune 6ดาวม่วงเลยนะ ขั้นต่ำคือ6ดาวม่วงนะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยผู้เล่นใหม่ได้มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น การมาของ quest อันนี้นะครับก็เลยทำให้ผมจะไม่พูด ในเรื่องของรูนเกตธรรมดาและเกตหายากเยอะนะครับก็จะพูดตั้งแต่จะไม่พูดเรื่องของรูนเกตธรรมดาและเกตเวทมนต์เยอะนะครับจะพูดตั้งแต่รูนเกตหายากขึ้นไปเลย เพราะว่ายังไงรับรายวันก็ ดีกว่าเก็บพวกเกรดธรรมดาหรือเวทมนต์อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมก็มาชี้ให้เห็นว่ารูนเกตธรรมดาเกตเวทมนต์หรือเกตต่างๆเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงนะครับโอเค เรามาลุยกันต่อเรื่อง รูนเกตหายากเลยนะครับ รูนเกตหายากนะครับ ก็จะเป็นรูนที่ บิว ได้ง่ายรองลงจากรูนเกตเวทมนต์นะครับซึ่งผมใช้เยอะมากเลยนะครับไอ้รูนเกต หายากเนี่ยครับส่วนมากผมก็จะทำ ส่วนมากผมจะเก็บที่ speed 18ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะหารูน เกตหายากให้เพื่อนๆดูนะครับ เกตหายาก น่าจะเป็นพวกนี้แหละ นี่เห็นไหมครับ speed 18เกตหายากนะครับ ก็จะมี เยอะมากนะครับ อันนี้16อันนี้เป็นรูนไฟนะครับผมไม่ได้เน้น ถ้ารูนไฟรูนอะไรนะ รูนไฟรูนฮึดอย่างเงี้ยผมจะไม่ได้เน้นว่าต้อง speed 18นะครับมีเท่าไหร่ก็เก็บแต่ถ้าเป็นรูนอย่างอื่นน่ะก็จะเก็บที่18เท่านั้นนะครับ ก็จะเม็ดนี้ อันนี้ก็18เป็นรูนฟ้าเหมือนกันนะครับ เยอะมาก ผมเก็บ รูนหายากเยอะมากนะครับแต่เก็บแค่ speed นะครับไม่ได้เก็บ status เข้ากันได้หรือเก็บอะไรนะครับเก็บแค่ speed นะครับ มันสามารถใช้กับ ตัวเร่งอ้าว อันนี้ทำไม17วะอ๋ออันนี้มันรูนม่วงแล้วนะครับ โอเค ลองช่องอื่นผมก็มีนะ ช่องอื่น อันนี้ก็มีนี่อันนี้เห็นไหมครับ18นะครับ นี่ก็18ส่วนรูนฮึด อย่างที่บอกรูน ฮึดกับรูนอะไรนะ รูนไฟนะครับผมไม่เน้นนะครับ อันนี้ก็มี โอ้ยอันนี้ม่วงไปแล้วนี่ว่า ต้องดูพวกนี้ อันนี้ก็18เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า รูนฟ้าเนี่ย ผมเก็บ เฉพาะ speed หรือไม่ก็อย่างอันเนี้ยเป็น รูนฟ้าที่คล้ายรูนม่วงนะครับ คล้ายยังไงก็คือ 1 มี ออฟรอง ออฟหลักนี่คือ Defense 118 นะครับ แล้วก็ออฟรองก็คือแม่นยำ 8% เห็นไหมครับ และ status ล่างเนี่ย มันได้ SPD 6 แล้วก็ยังตีได้ Defense 24 เต็มเลยนะครับ ซึ่งถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยเก็บไว้เป็นถ้า rune ฟ้าตีแบบครบ status อย่างเงี้ย แล้วมีออฟรองเต็มผมก็จะเก็บนะครับ ซึ่งยากมาก เม็ดนี้นี่ถือว่าเป็นเม็ดที่น้อยเม็ดอะที่ผมจะเก็บที่ไม่ใช่ speed แล้วเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ อันนี้เป็น rune อะไรวะ rune หายากเหรออ๋ออันนี้น่าจะเป็น rune ที่ไม่ได้คัดทิ้งนะครับ <laughs> ก็ยังมีอยู่นะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้เก็บ rune ฟ้าแบบโหดขนาดนี้หรอกครับ ก็เก็บ speed 10ขึ้นบ้าง แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับ นี่อย่างเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมว่าเป็น rune ฟ้าเนี่ย <laughs> เนี่ยดูสิ โคตรสวยเลยนะเม็ดเนี้ย ส่วนอันนี้เป็น rune ฮึดไม่นับนะ โอเค ให้ดู3ช่องเลย นี่ โอ้ อันนี้ผมก็เก็บนะครับ ขาด status ไป1นะครับ ก็ยังเก็บอยู่ ขาดไป1จริงๆอันเนี้ย แล้วเสียดายไง เป็น rune ฟ้าก็เลยเก็บไว้เนาะ อันนี้ก็น่าจะ speed 18ละเป็น rune ฟ้านะครับ โอเค สำหรับ rune เกรดหายากนะครับ จุดเด่นของมันก็คือสามารถเลือก status ที่เราต้องการได้ง่ายรองจากเวทมนต์แล้วนะครับ แล้วผมก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แนะนำให้เพื่อนๆเก็บ rune ฟ้าที่มีค่า speed อย่างเดียวนะครับอย่างเดียว หรือถ้าอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าต้องใช้กับ monster ที่ต้องการ stat อย่างเดียวนะครับ อย่างเช่น monster สายโจมตีที่ใช้พวก Attack Crit Rate Crit Damage ด้วยอย่างเงี้ย rune ฟ้าจะ status ไม่ถึงนะครับ rune ฟ้ามันจะใช้ได้กับ monster ที่ใช้ status ไม่เปลืองนะครับ อย่างเช่นใช้ค่า speed อย่างเดียว ใช้ค่า speed HP หรือใช้ค่า speed แม่นยำอะไรประมาณนี้ครับ หลักใหญ่ๆผมก็ใช้กับพวกตัวเร่ง ตัว support ตัว support ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นสายโจมตีหรือสายอะไรสายโจมตีหรือสายรุกสายบุกที่ใช้ status เยอะๆอ่ะผมก็จะใช้ตั้งแต่ rune ม่วงขึ้นไป แต่ถ้า rune ฟ้าผมก็ใช้ตัวเร่ง ตัวเร่งนี่ก็ อย่างตัวเร่งของผมนี่ผมใช้ ผมมี rune ฟ้าติดไปด้วยหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจ โอ้นี่ตำนานละ มีไหม ไม่ติดแฮะ โอเค ตัวเร่งผม ไม่ได้ใช้รูนฟ้านะครับ แต่ก็ มันต้องมีสักตัวสิที่ใช้รูนฟ้า ตัวเร่งหลักที่ผมใช้นะ เมอร์แกน มีไหมรูนฟ้า เอ๊ รูนฟ้า รูนฟ้า ใช่รูนฟ้าไหม เอ้ย อันนี้อาจจะเป็นรูนฟ้านะ เอ้ย ไม่ใช่เว้ย หายากอะเนี่ย งั้นตัวเร่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเร่งนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ตัวเร่งหลัก แต่ก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยนะครับ ใช้คอมโบคู่กับ เจ้า วาลมนะครับ เอ๊ะ ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ นี่มีนะครับ ก็จะเป็นพวกตัวเร่งนะครับ ก็จะใช้รูนฟ้าเช่นกันนะครับ ตัวเร่งหรือตัว support อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรูนฟ้า speed 18 ใส่ไปแทบทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันน่าจะมีอีกนะ บอลไฟ บอลไฟนะ ลองดูบอลไฟ บอลไฟ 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 อ่ะ อันไหนว่า น่าจะใช่นะ อันนี้ อุ้ย ไม่ใช่เว้ย นี่ก็ไม่ใช่ นี่อาจจะใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่มีแฮะ บอลไฟงั้นไปที่ อินโฟโนน้ำ อินโฟโนน้ำนะ นี่ อินโฟโนน้ำก็มีนะครับ เอาไว้ใช้เร่งนะครับ อันนี้ผมเก็บ rune อะไรก็ได้ให้ speed 18 อ่ะ เอาไว้ใช้กับตัวเร่งนะครับ นี่ก็จะเป็น rune หายากนะครับ speed 18 อินโฟโนน้ำนี่ เยอะไหมมีหลายเม็ดเลยนะ อย่างตัวนี้มีหลายเม็ดเลยตัวเร่งที่ผมใช้นะครับ โอ้ อันนี้ตำนานเนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ โอเค อย่างอินเฟอร์โนน้ำหรือพิวเรียนเนี่ย มันก็มี rune ฟ้า speed 18 2 เม็ดเลยนะครับ เอาไว้ใช้เป็นตัวเร่งนะครับ ให้เพื่อนเรา ออก turn ก่อนนะครับ โอเค สำหรับ rune ฟ้าก็ มีเท่านี้นะครับ ก็คือเป็น rune ที่บิวง่ายเป็นอันดับที่2นะครับ แล้วก็ใช้กับ monster ที่ เป็นตัวเร่งเกจหรือว่าใช้ status ไม่เกิน3ค่าหลักนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุดเช่นเดียวกับ รูนเกรดอื่นๆนะครับ โอเค ต่อไปผมพูดถึงรูนเกรดฮีโร่นะครับ รูนเกรดฮีโร่เนี่ยเป็นรูนที่ผมเก็บเยอะที่สุดใน ID ของผมแล้วครับ และรูนส่วนใหญ่ที่ผมใช้ทั้งหมดก็จะเป็นรูนฮีโร่นะครับ เนื่องจากรูนฮีโร่เนี่ยมันบิวง่ายกว่า รูนตำนานมากๆเลยนะครับ รูนตำนานน่ะเป็นรูนที่ตีลงค่าเดิมซ้ำๆมายากมาก แต่รูนฮีโร่อ่ะ มีโอกาส เพิ่มขึ้นมาอีกค่อนข้างเยอะเลยครับ และรูน speed สูงๆส่วนใหญ่ของผมอ่ะก็เป็นรูนฮีโร่แทบทั้งนั้นเลยนะครับ โอเค แล้วรูนฮีโร่ จุดเด่นของมันคืออะไร จุดเด่น ในการทำรูนง่ายเนี่ย ผมไม่ถือว่ามันเป็นจุดเด่นนะครับ แต่จุดเด่นของมันก็คือ สามารถเอาไปให้ monster พวกสายโจมตีที่พึ่ง cri rate cri damage attack แม่นยำอ่ะ สามารถใส่รูนฮีโร่ได้แล้วนะครับ รูนฮีโร่เนี่ยสามารถ บิวให้กับ monster ทุกสายได้เลยนะครับ เป็นรูนที่ครบเครื่องแล้วก็ ดีแล้วก็ ทำได้ ไม่ยากเกินไปสำหรับผู้เล่นที่ เริ่มฟาร์มแล้วก็ฟาร์มมา สักพักแล้วนะครับ รูนฮีโร่ รูนฮีโร่นะครับ เราก็สามารถเลือกเก็บได้เลยว่าจะเป็นสายรุกหรือสายรับนะครับ เลือกเก็บแบบ ให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือสายรุกก็รุกไปเลย รับก็รับไปเลย หรือจะเก็บไม่สนใจ สายรุกสายรับก็ได้ เก็บแต่ speed ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างรูน ฮีโร่ หลายๆเม็ดนะครับที่ผมใช้ ส่วนใหญ่รูนฮีโร่มันจะ ไวสุดอยู่แล้วแหละ นี่เห็นไหมครับรูนฮีโร่ speed 23อันนี้คือเก็บ speed นะครับ ไม่ได้เก็บ status อะไรนะ ไม่ได้เก็บความเข้ากันของ status นะครับ เก็บแค่ speed เฉยๆนะ speed 23ส่วนเม็ดนี้ไม่ใช่เนาะ เม็ดนี้ก็เป็นฮีโร่นะครับ นี่ เม็ดนี้ก็ฮีโร่เช่นกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ฮีโร่ผมก็จะเน้นเก็บ speed หรือถ้าเป็นสายรุกสายรับนะครับ ลองดู cri rate cri damage ก็มีนะครับ รูนที่เป็นฮีโร่ ปึ๊บ พวกนี้ก็จะมีนะครับ อันนี้ก็จะมี ประมาณนี้ อุ้ย อันนี้มันตำนานนี่ว่า ฮีโร่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างรูนรับ ถ้ารูนรับก็จะเป็นพวก Speed HP Speed HP ใช่ไหมHP Speed ละกัน โอ้มันปรับใหม่แล้วแบบ จิ้มยากเนาะ แบบเก่าผมว่าดีกว่าเนาะ โอเค HP Speed ก็จะมีพวกนี้นะครับ รูนฮีโร่ นี่ประมาณนี้เลย ก็เป็นรูนลับนะครับ นี่ ก็จะมีค่า HP สูง แล้วก็ speed นิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับรูนฮีโร่เนี่ย จุดเด่นของมันก็คือเด่นกว่า รูนหายากในเรื่องสามารถเลือกสายในการเล่นได้แล้วนะครับ ก็แต่รูนหายากอะเล่นได้เฉพาะสาย support หรือไม่ก็สายเร่งเกรดนะครับ แต่รูนฮีโร่เนี่ยสามารถเล่นพวกสายเร่งเกรดหรือ support ได้ แล้วก็สายรุกได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นรูนที่ อัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ แต่ก็จะทำยากกว่ารูนหายากนะครับ ส่วนรูนสุดท้ายนั่นก็คือรูน End Game นะครับ ของเกม Summoner War นั่นก็คือ รูน เกตตำนานนะครับ รูนเกตตำนานเนี่ย ข้อเสียของมันเลยนะครับ ก็คือเหมือนรูนธรรมดาเลยนะครับ ก็คือการตี status เนี่ย มันจะสุ่มลงค่าใดค่าหนึ่ง ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับ บางทีมันไปลงค่าไม่ดีหมดก็มีนะครับ แต่ดีกว่ารูนธรรมดาตรงที่ มันมีค่าสถานะย่อยให้มาแล้วนะครับ ทั้งหมด 4 สถานะ เราสามารถดูได้เลยว่า เอ๊ะ เม็ดเนี้ยเราจะเก็บดีหรือว่าไม่เก็บดี ก็จะทำให้เพิ่มโอกาส ในการบิวรูนได้ดีกว่ารูนธรรมดานะครับ แต่ความยากในการเก็บอะเหมือนรูนธรรมดานะครับ รูนหายากเนี่ยก็จะเป็นรูน end game ของเกมนี้ ซึ่งถ้าใครตีทบ ค่าเดิมซ้ำๆ 4 3 4 5 ทบอะมันก็จะ ถือว่าเป็นรูนที่ บิวได้สุดใน status ของมันมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็น rune ที่ดีที่สุดแล้ว แต่ เพื่อนๆคิดว่า rune ตำนานกับ rune ธรรมดาเนี่ยมันสามารถเป็นเม็ดเดียวกันได้ไหม ผมก็ตอบเลยว่าได้นะครับ เพราะว่าผมเคยตี rune ตำนานให้เป็น rune ธรรมดามาแล้ว ก็คือ rune ตำนานของผมอะ จำได้เลยตอนนั้นน่ะผมเก็บได้ Attack Defense Speed เอ้ย Attack ช่อง 5 นะครับ ช่อง 5 Attack Defense HP แล้วก็ ค่าแม่นยำนะครับ 4 หมดเลย และคราวนี้ผมก็ตีตั้งแต่บวก1ถึง12 สรุป 8888 หมดเลยครับ เพื่อนๆคิดทันไหม ก็คือมันมีค่า Attack 4% HP 4% Defense 4% แล้วก็แม่นยำ 4% เว้ย แล้วมันตีตั้งแต่บวก3มันก็ขึ้น4บวก6มันก็ขึ้น 4% บวกอะไรนะ บวก9มันก็ขึ้น 4% แล้วบวก12มันก็ขึ้น 4% ยังไม่พอมันขึ้นแบบ กระจาย4รอบอ่ะ มันก็กลายเป็น8888 4อันอ่ะ แม่งโคตรเหมือนรูนฟ้าเลยอ่ะ ทั้งที่แม่งเป็นรูนตำนานแท้อ่ะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็สามารถเอามาหลอมได้นะครับ แต่ถึงจะหลอมไปมันก็ได้ค่า status ที่ต่ำอยู่ดีนะครับ <coughs> แต่จุดเด่นของรูน ตำนานเนี่ย จุดเด่นของมันก็คือสามารถหลอมได้นะครับ หลอมได้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ไม่ใช่รูนอื่นไม่สามารถหลอมได้นะครับ สามารถหลอมได้เหมือนกัน แต่รูนที่ สามารถหลอมและคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็คือรูนตำนานนั่นเองครับ ซึ่งเวลาเพื่อนๆได้มาแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะมี2ทางเลือกนะครับ 1 ขาย 2 รอหลอม อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆจะทำรูน monster 1ตัวอย่างเงี้ย อ่ะ สมมุติผมจะทำรูนให้เจ้าตัวนี้ เพื่อนๆก็เลือกมาเลย รูนเกรดแท้นะครับ เพื่อนก็ใส่ รูนเกรดตำนานไปให้หมดนะครับ โอเค เมื่อเพื่อนๆใส่รูนเกรดตำนานแท้ไปหมดแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ ทำการตีให้บวก12ทุกเม็ดนะครับ แล้วก็ หลอมรูนพวกเนี้ยทั้ง6เม็ดเนี่ย ให้เป็น status ของ monster ตัวนั้นไปเลยนะครับ การทำรูนก็จะมีประมาณนี้แหละครับ อย่างเช่นเจ้าคิงน้ำเนี่ย ตอนแรกนะครับ รูน เจ้าคิงน้ำของผมอะ โคตรไม่สวยเลยนะครับ แต่ผมหารูน อะไรนะ รูน stun แล้วก็รูนวิวมาใส่ให้มันนะครับ แล้วก็ หลอม status ให้เข้ากับมันเลยนะครับ ก็คือใช้เวลา หลายสัปดาห์อยู่นะครับ หินหลอม3เม็ดรายสัปดาห์นะครับ แปลงไปแปลงมาแปลงไปแปลงมาจนเข้ากับมันเนี่ยแหละครับ เจ้าคิงน้ำเนี่ยก็จะเป็น รูนตำนานซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะเอ้าไม่ตำนานเว้ย อ่ะ1เม็ดเนาะ2เม็ดเนาะ3เม็ด4เม็ดนะครับผมก็จะหลอม4เม็ดนะครับเจ้าคิงน้ำ ส่วนรูน ช่องเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยแปลว่ามันสวยอยู่แล้วนะครับผมก็เลย ใส่ให้มันไปเลย ส่วน4เม็ดช่อง3 4 5 6เนี่ยผมก็หลอมเพื่อให้เข้ากับมันนะครับซึ่งแบบโคตรยากเลยครับ แต่นี้ก็ถือว่า status สวยอยู่นะแต่ข้อเสียก็คือเลือดเยอะเกินไปนะครับจริงๆคิงน้ำเลือดแค่ 2,448 ก็พอแล้วนะครับ โอเค สับอุ้ย มือถือตก โอเค ผมก็จะมาสรุปท้ายคลิปนะครับ ผมก็ได้พูดเรื่อง จุดเด่นของเกรดรูนไปเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็คุยเรื่อง ผมจะมาสรุปท้ายคลิปนะครับก็คือวันนี้ผมได้พูด ถึงเรื่อง เกรดของรูนแต่ละชนิดนะครับ รูนที่ ทำค่า status ได้ยากที่สุดในเกม Summoner War นะครับนั่นก็คือ 1 อันดับ 1 เลยนะครับรูนธรรมดานะครับ อันดับ 2 ก็ รูนตำนานนะครับเป็นรูนที่ ทำค่า status ได้ยากที่สุดในเกม Summoner War นะครับโอเคส่วนรูนที่ทำ status ได้ยากรองลงมาก็คือฮีโร่หายากแล้วก็เวทมนต์นะครับง่ายสุด แล้วก็พูดในเรื่อง status ของรูนแต่ละเกรดนะครับว่าเหมาะกับ monster ประเภทไหนก็คืออย่างเช่น monster ที่ ไม่ต้องใช้ status เยอะอย่างใช้ค่า speed อย่างเดียวหรือใช้ค่า speed HP หรือ speed แม่นยำครับก็เราก็สามารถใช้รูนฟ้าบิวให้มันได้นะครับอย่างเช่นตัวเร่งเกรดอย่างเงี้ยก็บิวค่า speed ล้วนๆไปเลย หรือไม่ก็อาจจะแถมแม่นยำนิดๆ HP นิดๆอะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่ เจ้าของ ID และก็ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ โอเค ส่วน rune ฮีโร่และ rune ตำนานเนี่ยมันเป็น rune ที่สามารถเลือกสายในการเล่นของ monster ได้ ก็คือเป็น rune ที่ monster ทุกสายสามารถใช้ได้นะครับเป็น rune ที่ ดี ฮีโร่ก็จะเป็นดี ส่วนตำนานก็จะดีที่สุดในเกมนี้นะครับ แต่ทำยากหน่อย โอเค ในเรื่องของเกรดของ rune ผมก็ มีข้อมูลมาให้เพื่อนตัดสินใจในการเลือก rune ว่าจะเก็บเม็ดไหนหรือไม่เก็บเม็ดไหนประมาณนี้แหละครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแสดง ตัวอย่างของ rune แล้วก็ตีให้ดูนะครับ โดย จะแบ่งเป็น 6 คลิปนะครับ คลิปละ 1 ช่องนะครับ โดย แต่ละช่องนั้นผมจะมาอธิบายว่า ช่องนั้นน่ะควรเก็บยังไง monster สายโจมตีหรือป้องกันน่ะ ควรจะเก็บ rune ช่อง 1 ยังไง ช่อง 2 ยังไง ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5ผมก็จะอธิบายไป 6 คลิปนะครับ แต่คลิปละ 1 ช่องเท่านั้น โอเค ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ